เอ้ยนี่ส่งอะไรมาวะ อุ้ย
เหมือนไตทั้งเป็นรู้ไหม
นี่นะครับ ครีมใหม่ที่เราจะใส่ให้แม่
หอมเลย
หอมเลย อร่อยด้วย
มายองเนส
ทาทีละขาวโบ๊ะเลยอะ
กูว่าแล้วทำไมวันนี้มันเร่งกูจังเลย เอามายองเนสมาใส่ใช่ไหม
ใส่อะไรบ้าง
ใครจะบ้าไปใส่ถามจริงเถอะสุดแสนอร่อย
กินแม่กิน
ไงมัน
สรุปทำใช่ไหมร่วมกันใช่ไหม
อะไรไม่ได้ร่วม
แล้วขวดอื่นมีทำไมไม่ทำมาทำขวดนี้ทำไม
เอ้า ก็ต้องรอจุดแบบจุดยุทธศาสตร์ไง
ขวดอื่นมันรูน้อย
ใช่
โอ้ย
ต้องเล่น
ดูดิ รูน้อย
ใช่ เออยิงอ่อนไงโชคดี เรื่องดีๆมีประโยชน์ไม่เคยทำ
เรื่องระยำทำจังเลย <laughs> อะไรครับเนี่ย
เล่นอะไรไม่รู้นี่กลับมาอีกแล้วกับเราสองคน
มาเบส
โอเค
ป้ารู้สึกหมั่นไส้แม่เองมากตอนนี้เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
เองหันไปดูครีมทาผิวแม่เอง เองว่ามีกี่อันเอา
10 อันขึ้น
โอ้ยไม่เบสรู้วะเฉพาะครีมทาผิวแม่เองอะมี13อัน
นี่ขนาดแค่ทีมทำอยู่นะ
ใช่
ไม่รวมเคียมธนะ
นะเห็นไหมเฉพาะแค่ตัวมี13อัน
เยอะมาก
นี่เลยตามตรงตามคอนเซ็ปต์เลยเรื่องดีๆไม่เคยทำ
เรื่องระยำทำจังเลย
ไม่ใช่อะไรป้ารู้สึกหมั่นไส้เว้ยเวลาเขาทาผิวนะตอนเช้าตอนอาบน้ำเสร็จใช่ไหมเขาจะบอกว่าโอ้โหอันนี้ทำไมทาดีจังเลยอุ้ยทำไมทานุ่มจังเลยอุ้ยเธอหอมจังเลยของดีของแพงมันเป็นแบบนี้นี่เองอะไรแบบเนี้ย
อ่ะฮะ โหอวดจัด
อุ้ยเธอดูดิเนี่ยผิวเงาไหม
โอ้โห
อุ้ยเธอดูดีแบบเนี่ยเธอจับดูดิมันนุ่มหัวทุกอันเลยนะดูเนี่ยป้าก็รู้สึกหมั่นไส้มัน
นี่คือรายการแฉแม่เลยรายการแกล้งแม่
แกล้งแม่แล้วแฉด้วยไง
อ่า โอเคเยี่ยมเลย
วันนี้เราก็เลยจะมาทำการแกล้งนะครับทุกคน
ต้องเล่นของแพงด้วยนะ
ต้องเล่นของแพงเล่นของรักของห่วงของเขาด้วยนะ
ใช่ของดีๆอ่ะ
ของดีๆที่เขาแบบทาแล้วผิวนุ่มจังเลย จะแกล้งอะไรยังไม่บอกนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการที่เราจะแกล้งกันดีกว่านี่มีนี่ เอ๊ะ
อืม
โอ้โหครีมสลัดสุดโชดสุดแสนอร่อย พอจะนึกออกแล้วใช่ไหมผมจะทำอะไรอ่ะตอนนี้นางปุ้มเขาอาบน้ำอยู่นะครับเป็นเรื่องปกติที่เขาจะอาบน้ำประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ไม่ก็เกิน
เป็นเรื่องธรรมดา
ใช่เรื่องปกติมาก
เราสามารถเปิดคลิปได้แบบสบายมาก
ใช่
อ่ะโอเค โอ้โหแต่ของเขาโอ้ย เมื่อกี้มันกลิ่นอะไรอ่ะ มานอกเรื่องกันเยอะเริ่มเลย
โอเค
แต่ของเขาหอมจริงนะทุกคนแต่ไอ้ที่นุ่มไม่นุ่มไม่รู้ว่าผมไม่รู้หรอก
ใช่ เพราะไม่ใช้
ไม่ใช่อะไรไม่ได้ไม่ใช้เขาไม่ให้ใช้
ห่วงด้วยนะ
เขาหวงแหนจะเจอเลย
มันจะออกหมดไหมเนี่ย
ก็ยังว่าอยู่เนี่ย
ถ้าออกหมดแล้วอ่ะไอซอสนี้เทใส่ไปนี่โดนบ่นแน่นอน
โหแล้วเราโดน2ต่อด้วยนะ
ใช่
ใส่นี่แล้วถ้าเขาถามว่าหมดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใส่นี่อีก
เต็มเต็ม นี่ ใช้ได้เลยดีกว่าของที่แม่ซื้อให้เบสอีก
อ้าวมันก็ดีกว่าแล้วเนาะ ของเอ็ม40 บาทของแม่เองมัน500 บาท
โอ้โหนี่เขาใส่ทองมาเลยไหมเนี่ยอย่างเยอะ
ป้าก็ไม่รู้ต้องเอาให้หมดนะไม่งั้นเสียดาย
ใช่
แถมโดนด่าด้วย
ตั้ง500 บาทเลยนะ
ถ้าตอนเฉลยอะเสี่ยงเหมือนกันนะคลิปเนี้ย
เสี่ยงโดนหัวแตก
แต่เรามัน
สุดโหดอยู่แล้ว
สุดโหดอยู่แล้วเราใจกล้าอยู่แล้วไงขอคำคมเอาหนึ่งคำคมดิ
เออ โกรธคือโง่โมโหคือว่าลิงคือกอริลลามูฮ่าฮ่าคือกบ
ดูกันหมดยังหมดแล้ว
เพื่อความมั่นใจขอปาดลงไป
อ่ะปาดไหนขออนุญาตทานหน่อยนะ500 5เลย5แล้วอะไรเนี่ย
<laughs>
แต่เนื้อครีมเขานิ่มจริงนะ
ใช่ แล้วก็ซึมไว้ด้วย
หอมด้วยนะ
โหโดนมันมีพลัง
อันนี้ก็คือ500นะครับ
ใช่
อยู่นี้แล้ว
แล้วเราจะไม่ให้แม่ใช่ไหมเราจะเก็บไปใช้เอง
ให้แม่สิ อันนี้เก็บไว้ก่อนสุดกักเลยนี่นะครับ
<laughs>
ครีมใหม่ที่เราจะใส่ให้แม่
หอมเลย
หอมเลยอร่อยด้วย
มายองเนส
ทาทีแล้วขาวโบ๊ะเลยอะผิวหนังนี่ติดกันอย่างนี้เลยอะ
<laughs> เดี๋ยว
เป็นแซนด์วิชเล
โอ้
ย
เดี๋ยวเต็มเลย
มา หอมนะ
โอ้แม่บอกเลยว่าแม่ชอบ
โอ้โหย้ายลงเลย
เลยแม่จะไม่รู้เหรอกลิ่นมันแรงขนาดนี้
แม่เองก็ไม่สนใจหรอก
ทำหมด
เชื่อไหมว่าตอนทาครีมหรืออะไรเงี้ยเขาจะเล่นโทรศัพท์ไป
ใช่ทาไปเล่นไปแล้วก็ทาเป็นชั่วโมงนะ บางวัน2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง
เราก็หิวข้าวไปเถอะ
ใช่
อย่างเช่นวันนี้
ใช่เลยต้องมาจัดสักหน่อย
2,000 years later.
โอเคเราได้แล้วเราได้ตัวผลิตภัณฑ์ของเราแล้ว
สุดโหด
เดี๋ยวเราตั้งไว้ที่เดิม ตรงไหนวะ
ตรงนี้เช็คกลิ่น
เดี๋ยวเช็ดก่อน โอเค ทีนี้เราก็
เนียนเป๊ะ
เนียนเป๊ะพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วรอยเหยื่อ
เดี๋ยว รอเหยื่อมาเดี๋ยวเราตั้งกล้องนะครับทุกคนไปเราไปชมคลิปกันเลยมาดูกันว่าถ้านางปุ้มใส่มายองเนสไปในตัวแล้วจะเป็นยังไง
go
A few inches later.
อะไรกัน
อะไรก็ได้ใหญ่แล้ว
ใช่
นี่เปิดไฟด้วย ไฟใหม่
เออ ไฟใหม่
แอคเลย อะไร อยากแมงมุมจ้า
ยายแมงมุมบ้าอะไรเขาเรียก snail essence เปลือกหอยทาก
โอ้โห
โอ้โห ดูกันว่าแม่งจะทาครีมกี่ตัวไอ้ตัว
10 ตัวขึ้น
ใครจะไปเหมือนพวกเธอล่ะอาบน้ำพอ2 นาทีหรือเปล่าไม่รู้วิ่งผ่านน้ำเสร็จปุ๊บเช็ดตัวปุ๊บไม่เคยทาอะไรเลย
เขาเรียกว่าสำเร็จวิชาแม่
เออ
วิชาลับตระกูลวัดเซาหลินอะ
ผิวเหี่ยวหมดแล้ว
เหี่ยวตรงไหน
เหี่ยวตรงนั้นแหละ
แม่อะไรเหี่ยว
นี่ขนาดยังไม่ทายังไม่เหี่ยวเท่าเธอเลยนะ
ใช่
เอาอะไรมาเทียบปะเทียบหน้าไหม
เอาละ
เอาได้
มาเทียบหน้าไหมเองเลยตัวดีเลยไอ้ตูด
ตัวอะไรดู
อายุแค่นั้นโอ๊ย
หน้าเต่งตึง
ไม่ได้ไม่ได้ วิตามินซีต้องทาตอนผิวหน้าแห้งๆแบบนี้
มีหลักการด้วย
โอ๊ย
จำหมดได้ไงเนี่ยนั่ง10 กว่าตัว อะไรอีกนั่นนะ
Birdie Oil อย่าหัดทาผิวมั่งเบดดำคือลือคือเลอเลย
อ้าวเบลก็ทาเป็นทาแล้วเนี้ยทาไปหลายรอบด้วย
ครีมกันดงกันแดดอะเคยทาหรือเปล่า
เฮ้ย
โอ้ยเร็วๆเฮ้ยจะได้ออกไปซื้อของ
ใช่รีบทาแม่งรีบทา
นี่ทุกวันนั่นคือไม่เคยนั่งกดดันแบบนี้เลยนะ
ใช่วันนี้หิวจริง
เออ
เรื่องของพวกเธอสิ
เอา
เอา
รอได้ปะล่ะ
คนมันหิวอ่ะ
คนกำลังนั่งแต่งหน้าไม่ควรมาเร่งมันเป็นมารยาทขั้นพื้นฐานเข้าใจปะ
ต้องเร่งสิ
มันก็ควรเร่งบ้าง
แต่งหน้าเป็นชั่วโมง
เออเร่งบ้างเหอะ
มันหอมอ่ะ
โอ้ทาซ้ำอีกแล้วนะอ๋อเดี๋ยวทาซ้ำตกใจหมด
อะไร
ฮะ
พูดอะไรกัน
เติมเกม
ใช่
อย่ามาหาเติมนะเบสเดี๋ยวตัง
สัก 3,000 ล้านเติมเอา
เองหมดนะ
โล่เลย
แม่ให้ตังไปโรงเรียนแค่นั้นเองเอาไปเติมเกมเองไม่มีตังกินแม่ไม่รู้ด้วยนะ
ไม่มีใครในห้องข้าวเป็นได้อะ เติมไป3,000 ล้านอะแต่แม่ทาครีมเสร็จเนี่ย
อืม
อ่ะจะเร่งทำไมคุณ
สี่ล่ะ
ใช่
โอ้ย
เร็วแม่หิวข้าวเลยนะ
เอ้ยนี่ส่งอะไรมาวะ อุ้ย
เหมือนไตทำเป็นรู้ไหม ทำไมไม่เห็นใจ
อ๋อแม่เป็นไรอ่ะ
ทำไมกลิ่นมันเป็นอย่างนี้วะ
มันเสียเปล่า
อะไร
ทำไมกลิ่นมันเหมือนกาวๆอ่ะ
ครีมมันหมดอยู่เปล่า
มันเสียหมดอายุหรือเปล่า ลองทาอีกทีล่ะ
อุ้ย
อะไรมันกินอะไรอ่ะ
ทำไมมันเป็นกลิ่นอย่างเงี้ย
ฮะ
กลิ่นเปรี้ยวๆอ่ะเหมือน
โอ้โหกลิ่นแรงจัด
บูด
ใช่เลยบูดแน่ๆเสียแน่ๆ
มันจะบูด
มันเสียเนี่ย
มันจะเสียได้ไงป้าเพิ่งใช้เมื่อวานนี้ก็ใช้อยู่
ดูวันหมดอายุที่น่ะ1 เดือน 2
1 เดือน
ใช่
2อะไรฉันดูมันยังไม่ได้หมดอายุเพิ่งจะซื้อมาบ้าไม่หมดอายุได้ไง
ไม่เขาอาจจะพิมพ์บิดก็ได้
ฉันไม่ได้ไปซื้อตลาดนัดนะซื้อจากวสันต์
เขา อาจจะนั่นก็ได้นะแม่ไอพิมพ์มานี่มาผิดไง ใช่เลย
มันเหม็นอย่างนั้นนะ
กินแรงมากกินมาถึงนี่นะ เออและเหลืองด้วยแม่แบบว่าแน่ๆอ่ะ
เออ
ไหนดูดิ
บูดอ่ะ ถือว่าบูดแน่ๆอ่ะ โอ้โหเหลืองหอยเลยป้า
เหนียวอ่ะ ทำไมมันเหลืองเงี้ยแล้วทำเนี่ยมันมีขาวๆเหลืองๆปนกัน
โอ้
ทำไมกลิ่นมันปนๆกันวะ
มันเสียไงแม่ มันก็ต้องปีนอย่างนั้นแหละมันจะเปรี้ยวๆ
กลิ่นเหมือนมายองเนสเลยอ่ะ
ก็เอ้า
เอ็งทำอะไรกัน
หอมเลย
หอมเลยอร่อยด้วย
มายองเนส
ทาทีละขาวโบ๊ะเลยผิวหนังนี่ติดกันอย่างนี้เลย
ไม่ทำ
มันจะ มายองเนสได้ยังไง
เออมันจะเป็นพวกครีม
กูว่าแล้วทำไมวันนี้มันเร่งกูจังเลยเอามายองเนสมาใส่ใช่ไหม
ใส่อะไรบ้า
ใครจะบ้าไปใส่ถามจริงเถอะสุดแสนอร่อย
กินแม่กิ นมันก็จะเปรี้ยวอย่างนั้นแหละครีมเนาะ
มันจะเปรี้ยวได้ยังไงอย่ามาพูดมั่วซั่วเมื่อวานนี้ยังใช้ยังไม่เป็นไรไม่ใช่เมื่อวานเมื่อคืนนี้ด้วย
เขาก็อาจจะ
เราเอาครีมฉันไปไหนอะ
เสียค่ะ
ก็เนี่ยครีมเธอใครจะเอาครีมเธอไปไหนถามจริงเถอะ
ใช่ตั้งขนาดตั้ง 500
เราเอามายองเนสมาใส่ทำไม หุย
ตั้ง500เขาจะไปกล้าใช้กล้าเล่นใช่ไหม
ไม่มีอะไรจะทำไงวะหวีโลด
ก็ทำอยู่
แล้วป่าทำไม
ก็เสียของเลยตั้ง500
จะกินเปรี้ยวใช่ไหม เฮ้ยแม่งทายังมายังเด็ดเลย
ทำไม
จ้า
แล้วครีมตั้ง500เนี่ยมึงเอามาใส่ทำไมแล้วจะเอาอะไรทา
ที่มือไง
คลิปอื่นมีตั้งเยอะตั้ง10 กว่าอันอันนี้ไม่ได้ใช้อัน
ใช่
แล้วทำไมต้องทำอันนี้ทำไมต้องทำอันนี้
นี้เป็นไร
อ้าวแล้วมันจุดด้อย
อันนี้มันง่ายไงมัน
สรุปทำใช่ไหมร่วมกันใช่ไหม
อะไรไม่ได้ร่วม
แล้วขวดอื่นมีทำไมไม่ทำแล้วทำขวดนี้ทำไม
อ้าว ก็ต้องรอจุดแบบจุดยุทธศาสตร์ไง
คนอื่นมันรูน้อย
ใช่
โอ้โหแม่ง
ดูดิ
ต้องเล่น
รูน้อย
ใช่ เออจุดอ่อนไงโยสีดำตรงสีขาวฟื้
แล้วครีมมันไปไหน
ก็อยู่ในนี้ไง
ใช่
เธอเทผสมเลยเหรอ
ใช่คนกันแบบ ว้าว
อุ้ย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้เจ็บโอ้เจ็บ
ซื้อให้ใหม่เลยนะ
อ้าวเงินอยู่ที่แม่คนเดียว
ซื้อเองดิ
จะให้ซื้อยังไง
ไม่มีอะไรจะทำไม่มีอะไรจะเล่นกันมาเอาอันนี้เล่นทำใหม่ว้าว
อ้าวผิวฉ่ำ
แล้วอันนี้ขวดตั้ง500 500 กว่าบาทด้วย
ผิวฉ่ำ ผิวฉ่ำเนียนไง
มานั่งก่อนนั่งก่อน
ไม่นั่ง
โอ
เช็ด้
นั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยว
แม่ง
นั่งก่อน
แม่
อยากทำเนียนไหม
เดี๋ยวสีสองสีสามตรงสี
โอ้ย
เฮ้ย
แม่งทามาอย่างเน็ตเลย
มาใช่ไหมเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยแล้วเนี่ยเอาครีมมาใส่กันแล้ว เอาซื้อมาคืนเลยนะ
เออฉันไม่ได้ใส่หมดหรอกโอ้โห นี่เอา อยู่นี่
ใช่ไม่เสียไม่มีสารกันบูด
ใช่ไหมเนี่ย
อ้าวกดลองดูสิ
ดมด้วย
ดูดีๆนะอาจเป็นโยเกิร์ต
เหนียวสกปรกตัวหมดเลย
อร่อยเลยสวยด้วยอร่อยด้วยเนาะคนเราอะ
เอ้ยอยู่ซีซาซี
แต่
ไมโอเลยอะ
แต่
ไมโอ
แต่
แล้วมันใช่จริงๆไหมเนี่ยไม่เอาอะไรมาใส่อีก
แต่ เขาดมดูสิ
เหมือนเป๊ะเหมือนเดิมเป๊ะ
ดูดีๆนะเผื่อเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติโอ้โหทีนี้ครบเลยเหลือแต่ผัก
น่ารำคาญที่แบบนี่เล่นอะไรไม่เล่นแล้วนี่เราขวดแล้วเทหมดไหม
หมด
อะ
หมด
หมด
ไม่ใช่มันค้างอยู่ในขวดตั้งเยอะตั้งแยะอีกล่ะ
ค้างอยู่
หมด
2 กิโล2 กิโลเมตร
หอมเลยแหม ได้ครีมกลับมา
เอาขวดอะไรมาใส่เนี่ยโอ้โห
ไม่มันก็ดีเหมือนกัน
ดีฉันหาไม่ได้ตอนแรกฉันจะเอาขวดไอ้ที่มันบีบใส่ซอสอ่ะ
ใช่
ฉันจะเอาแล้วมาให้ด้วยซ้ำดีไปไหนแล้วเอาขวดปั๊มมาให้อ่ะ
ใช่เอานี่ DIY นะ
เอามาใส่ขวดที่ไม่ใช่ขวดมันจะเสื่อมคุณภาพเสื่อมสมรรถภาพไหมเนี่ย
ไม่
ไม่เกี่ยว
ขวดเขาใส่
เสื่อม
ก็ขวดก็คือขวดไหม
มาดีๆขวดก็คือขวดอะแต่ว่าขวดบางทีเขาก็ทำมาให้มันออกแบบมาให้มันเก็บกักคุณภาพของครีมไงไม่ใช่จะเอาขวดอะไรมาใส่มั่วซั่วเนาะ
ใช่
เธอไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย
กินโยเกิร์ตป่ะน่ะ
กูเช็ดออกเลยสะอาดหรือยังก็ไม่รู้เนี่ย
อาบน้ำใหม่
เฮ้ยยังมีกินมายองเนสอยู่เลยแม่
จะคอยดูนะเก็บไว้อีครีมขวดเนี้ย จะเอาเทกรอกปากแม่งใครนอนอ้าปากนะคอยดูก็เก็บไว้ในนี้แหละเอาวาง
อ้าว แล้วทิ้งทำไมอ่ะ ทิ้งไปถังขยะเนี่ยนะ
ให้กินมายองเนสผสมครีมเนี่ย
โอ้โหมาเลยอร่อย
แล้วกินเลยตอนใส่อ่ะ
ไปรำคาญ
สำเร็จแบบสำเร็จแบบเจ็บมือเลยอ่ะทุกคน
100%
เมื่อกี้โดนเต็มๆเลยนะสันแบบเข้าปึ๊ดเลยอ่ะ
จัง
ยังเจ็บเลย
นี่มันถ่ายเนี่ยกูก็ไม่ได้เจ๋งเนี่ย
อ๋อ ทางนี้ทางนั้นก็คือที่โกรธนี่ไม่ใช่อะไร
รายการแฉแม่
ไม่ได้แต่งหน้าโอ้ยแต่เขาไม่แต่งเขาก็สวยอยู่นะ
<laughs>
เออทำให้เขายิ้มสิมึงก็เนาะ ไม่รู้แก้วเลย ต้องทำให้เขายิ้มก่อนเออ
เงิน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 
นี่ถ้าเกิดว่าเอาครีมถ้าไม่ถ่ายครีมออกนะโดนแน่ๆ
เห็นไหมป้าบอกแล้ว
อาคาดไปผิด
ถ้าไม่งั้นเนี่ยเรียบร้อย
โดนหนักกว่าเดิม
ทีเนี้ยวันนี้ไม่ต้องกินอะไรกันเลยเราอะ
<laughs> ไม่ได้กินข้าวแน่ๆต้องมาซื้อข้าวนอกบ้านกินโอเค
เธอชอบครีมไหนอีกอะที่เธอชอบใช้อะ
อย่ามาเสือกสารเน
เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาเป็นโยเกิร์ตแทน
เนี่ยไอ้พวก
หยุด ต้องมายุ่ง
เอาไฟเปลี่ยนสีได้เหรอเนี่ย
เนี่ยไอ้อะไรเนี่ย
อย่า
มัน
ถ้ายุ่งกันนี้นะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
อ้าวเผยจุดเลย
อ้าวเด็ดเลย เออเผยจุด
โดนแน่ๆ
โอเคครับทุกคนแบบคลิปนี้ก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสองคนด้วยนะครับ นี่โดนทาถูกได้
ใครที่อยากให้ผมเอาอะไรใส่ในผลิตภัณฑ์ของแม่ปุ้มอีก
อย่ามายุ่งกับผลิตภัณฑ์ของฉันได้ไหมอย่ามายุ่งกับครีมฉันอย่ามายุ่ง
คอมเมนต์ คอมเมนต์มาที่ใต้ขอบคลิป
มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาเล่นนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่จะมาเล่นมันเอามาทาผิวทาหน้าถ้าสิวขึ้นหน้าแหกขึ้นมาจะทำยังไง
ขี้หมาปั่นใส่โยเกิร์ต
ก็ไม่ใช่หน้า
ก็
เล่นอะไร
ฉันนี่
ใช่ไม่ใช่ทาเบต
จะตบเลย
ก็ขี้หมาปั่นใส่โยเกิร์ตเอามาใส่
โอเคไป
go.
เดี๋ยวไอเกมที่เล่นอยู่เดี๋ยวจะโดนถอนการติดตั้งให้หมด
บ๊ายบาย
ลบยูทแมมเลย